วันนี้วันเกิดมิงมิงนะคะ เราก็จะมา Happy Birthday มิงมิงเหมือนเดิม แต่อย่างที่รู้กันก็คือคุณโควิดมาอีกแล้ว เราก็เลยไม่สามารถไปนั่งกินกันที่ร้านได้ ดังนั้นเราก็จะหาวิธี hap มิงมิงกัน
โควิดสองปีซ้อนแล้วเนาะเพื่อนอ่ะเกิดในช่วงโควิด การ Happy Birthday ก็ต้องออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเราจะ hap มิงมิงยังไงกันดีอะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ต้องมานั่งอัดคลิป <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากของคุณวี ยากมาก
ค่ะ แต่วันเกิดมิงมิงทั้งทีเราก็ต้องพิเศษกันหน่อย แต่ว่าจะทำอะไรกันดีอะ
ทำบุญไหมจะได้มีแต่แบบอะไรดีๆ ทุกอย่างดีๆต้อนรับช่วงอายุใหม่
ในช่วงอายุใหม่ของเพื่อนเนี่ยนะคะทำอะไรกันดีวะ ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยว เพราะว่าเพื่อนอะเป็นคนชอบเที่ยวมาก เพื่อนแชร์แบบทริปเยอะมากค่ะ ตั้งแต่เชียงใหม่ยันภูเก็ตเลยแชร์เยอะมากแต่แต่เพื่อนเพื่อนไม่ไป คืองง
แต่มิงมิงมันชอบกินหมูสามชั้นนะ เพราะฉะนั้นสั่งหมูสามชั้นไปกินหมูกระทะกันที่บ้านมิงมิงเลย
จะเถียงกันทำไมทุกคน
เออ น่ารำคาญ เดี๋ยวกูเอาขวดตีเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทีมไทยก็ทำขนมกันได้นี่ ทำเค้กให้นางเลย ไม่เปลืองตังค์ save จบ
ทำที่บ้านคุณวีนะคะ
อ่ะ งานเข้ากูแล้ว
อุ๊ย เราจะได้กินเค้กฟรีแล้วสิ คุณฟิล์มจะทำเค้กอะไรให้กินนั่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคุณวีกันแล้วค่ะ เราจะมาทำเซอร์ไพรส์เค้กให้มิงมิงกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเค้กอะไรกันดีคะ
เดี๋ยวไปดูว่าอะไรเหลือในตู้เย็นอ่ะ ก็คือเอามาทำเลย
เป็นเค้กล้างตู้อย่างเงี้ยเหรอ
เค้กล้างตู้กินได้แน่นอนแต่ว่า ส่วนผสมอะอะไรก็มีใส่ลงไป งั้นทำเลย เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันกิน
ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
ทำเลย อะไร
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ จบ เอาใหม่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ ว วันนี้นะคะ เราก็มาทำเค้กวันเกิดมิงมิงกันเสร็จแล้วแต่ยังไม่รู้ข้างในมีอะไร
ใช่นี่เราไปเสร็จแล้วก็
ข้างในไหนข้างในนี้เหรอมันมีอะไร
ใช่
อ่า
อ่า ทำไมนี่ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
อ๋อจะโทรมาทำไมตอนนี้ ฮัลโหล แกฉันอัดคลิปให้เพื่อนอยู่ แกโทร เออเออเออ
นิ่ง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 
หลังจากเค้กเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อเค้กให้มิงกันดีกว่าว่าอันนี้เค้กชื่ออะไร
เค้กชื่ออะไร
เค้กชื่ออะไร เค้กชื่ออะไร เค้กชื่ออะไร สรุปเราจะตั้งชื่อเค้กว่า
หมูสามชั้น
นี่มึงพูดได้ยังไง
เอาพูดไม่ได้หรอ
เดี๋ยวมันรู้
มันรู้ว่าอะไรมี
บ้า ไม่รู้หรอก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่ามิงมิงว่าข้างในจะเป็นเค้กอะไรนะคะ
เออ มิงมิงโง่จะตายไม่รู้หรอก
มึงไม่ใช่กู
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday Auntie Ming.
Happy birthday to Ming Ming.
Happy birthday ที่รักขอให้ที่รักมีความสุขมากๆนะรักมาก แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป มึงหนีกูไม่พ้นหรอก จะ Happy Birthday แบบนี้ไปทุกๆ ปี แล้วที่รักก็จะต้องเข้มแข็งให้มากๆนะ เป็นกำลังใจให้
Happy birthday นะจ๊ะมิงมิงขอให้มิงมิงมีความสุขมากๆ ไตรมาสนี้และไตรมาสถัดไป ขอให้ปีนี้เป็นปีของมิงมิง ขอให้ไม่เจอเรื่องที่ไม่ดีอีกเลยนะคะ ขอให้งานเฮงๆ ปังๆ ยอดขายหลายสิบล้านไปเลยค่ะ แล้วก็รวยแล้วก็มาดูแลเพื่อนด้วยนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละเนาะรู้กันอยู่เนาะมิงเนาะต้องพูดเยอะเนาะ
ขอให้น้ามิงสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ เดี๋ยวอาชีกับมามิรักน้ามิงนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันนะคะ เย้
ขอขอให้มิงมิงมีความสุขมากๆ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้เรื่องร้ายๆที่มันเข้ามาผ่านพ้นไปกับปีเก่า ขอให้ช่วงชีวิตใหม่ มีแต่ความสุข ทีมไทยทุกคนและทีมอเมริกาด้วยจะคอย support ตัวอยู่ตรงนี้นะ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของมิงมิงนะคะ เจเจก็อยากจะอวยพรให้มิงมิงมีความสุข ให้มิงมิงเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้มิงมิงเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้นะคะ ตลอดไปค่ะ
Happy birthday มิงมิง ขอให้มิงมิงได้ฉีดวัคซีนนะ